ก็สวัสดีครับ มาต่อกันกับ EP ที่ 11 นะครับ ตัดขอบพระนะครับ กับผมบวรช่างเลี่ยมพระนะครับ เมื่อเราเดินน้ำยาเสร็จแล้วผมทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ผมก็จะตัดเลยนะครับ จะตัดเลย ตัดตามขอบที่ผมได้ mark ไว้นี่แหละ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะ mark จั่ว แล้วก็จะเป็น mark ไอ หูนะครับ หูห่วง นะครับ หูห่วง ทีนี้แล้วก็นำกระดาษกาวหนังไก่มาแปะด้านหลังนะครับ มาแปะด้านหลัง แปะสัก2ชั้นนะครับ แปะสัก2ชั้นนะครับ เอาดีๆไปเลยนะครับ เมื่อเราแปะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ mark นะครับ เราจะ mark จั่ว มันเป็นอะไรนะ เขาเรียกยอดมันนะครับ ยอดพระนะครับ ทีนี้เราก็เอา ปากกาเมจิก นะแล้วก็ไม้บรรทัดมานะครับ แล้วก็วาดเลยนะครับ เฉียงขึ้นมานะครับ <coughs> ผมจะไม่เอาสูงนะ ผมจะเอาต่ำๆนะครับ เราต้องขีดศูนย์ก่อนนะครับ เอาหัวก่อน นี่ <coughs> พอได้เสร็จนะครับ แล้วก็ ฉีดมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันนะ ผมจะเอาต่ำๆ ผมจะไม่เอาสูง โอเค ลักษณะนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ วาดหูบัวไม่ใช่หูบัว หูกลมนะครับ ก็เอาเพจนะครับ เอาเพจมาวาดเป็นหูกลม โอเค แล้วกะเอานะครับ วาดแล้วกะเอา แล้วก็แต่งเพิ่มอีกนิดนึง แต่งเพิ่มอีกนิดนึง นะเพื่อให้มัน โอเค ลักษณะนี้ นี่ได้แล้ว นะทีนี้แล้วก็ ทำการตัดนะครับ ฉลุ ตามขอบสีน้ำเงินเนี่ย ขอบเมจิกที่เราได้วาดไว้เนี่ยนะ ก็ การตัดก็ ตัดให้ตรงเส้นไปเลยนะอย่าจะกินเข้าใน อย่ากินเข้านอกนะ มันจะเสียเวลาเรามาแต่งเพิ่มอีก พยายามตัดให้ตรงไปเลยจะได้แต่งอีกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แต่งอีกนิดหน่อยให้มันเรียบนะครับ แล้วก็จะได้ขัดกระดาษทรายเลยจะได้ไวขึ้นนะครับ จะได้ไวขึ้น ก็ถ้าเกิดเราไม่แปะกระดาษกาวอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เลื่อยเรามันร้อน พอร้อนแล้วมันจะติด นะ พอร้อนแล้วมันจะติด ก็ติดแล้วมันก็จะ เลื่อยก็จะขาด นะพอติดแล้วเลื่อยก็จะขาด สังเกตเวลาโค้งนะครับ เพื่อนๆมือใหม่ดูเลย เวลาโค้งค่อยๆค่อยๆโค้ง ค่อยๆโค้งค่อยๆโค้ง ถ้าเราบิดมาก ขาดนะครับ ใบเลื่อยขาดเลย นะ ใบเลื่อยขาดเลย ค่อยๆโค้ง นะ ค่อยๆโค้งไป ก็ตัดใกล้จะถึงแล้วเราก็ค่อยๆโค้ง ครับค่อยๆโค้งค่อยๆเห็นไหมแซะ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 เห็นไหม ค่อยๆเราจะไปโค้งยืบไม่ได้นะครับ ถ้าโค้งวืบแบบวืบวืบวืบเลยอ่ะมันต้องเลื่อยต้องไวจริงๆต้องไวอ่ะต้องเลื่อยให้ทันนะครับแต่นี้มันเลื่อยไม่ทันต้องค่อยๆโค้งนะครับ ค่อยๆโค้ง เนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับไอ้นี่นิดนึงโค้งออก โอเคนะครับได้อย่างเงี้ยได้สวยครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ มาละ นี่ตรงนี้ก็เผื่อไว้นะครับช่วงโค้งถ้าเราคิดว่าเราไม่เป๊ะเราเผื่อไว้นิดนึงก็ได้ครับเฉพาะโค้งเฉพาะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีโอกาสเลื่อยขาดนะครับมีโอกาสบิดเบี้ยวไม่เหมือนเส้นตรงนะเส้นตรงนี้เราก็ ยังไงมันก็ตรงอยู่ใช่ไหมแต่เวลาถึงช่วงโค้งมันก็จะเสี่ยงนิดนึงนะครับ ใบหนึ่งก็มีค่านะครับใบหนึ่งก็มีค่าครับ ใบหนึ่งก็ใช้เลื่อยได้โอ้โหจนลืมเลยนะถ้าใช้ดีๆเนี่ยครับ ถ้าแกนไม่หนา นะครับเลื่อยง่ายนะ อันนี้ของผมแกน2มิลถ้าเป็นพวกแกน3มิลอย่างเงี้ย3มิล4มิลก็ยังเลื่อยง่าย นะที่ไม่ใช่งานเลนนะครับเลื่อยง่ายหมดนะครับแต่ถ้าเป็นงานเลนนะ เลื่อยยากปวดมือปวดแขนกว่าจะขาดก็จะได้ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ทำการ ตะไบนะครับตะไบต่อเลยนะครับ ตะไบต่อเลย แล้วก็ลอกกระดาษกาวหนังไก่ นะครับลอกกระดาษกาวหนังไก่ ออกนะครับแล้วเราก็ เช็คดูนะครับเช็คดูว่าที่เราเลื่อยมามันตรงไหมแน่นอนมันไม่ตรงอยู่แล้วแหละ นะครับมันไม่มีตรง 100% อยู่แล้วเราก็ต้องมาตะไบทีเนี้ยตะไบถ้าตรงไหนมันดีอยู่แล้วเราก็ตะไบแค่ลบคมแล้วลบรอยนะครับตรงไหนมันยังไม่ได้ก็ตะไบหาทรงหาแนวมันนะครับเนี่ยตะไบหาทรงหาแนวมันเลยนะครับ นะครับก็ตะไบไปเรื่อยๆนะครับหาทรงหาแนวนะผมจะไม่รีนะ ครับผมจะไม่รี ตรงไหนที่มัน เรามองดูในสายตาเรารู้ครับตรงไหนที่มัน เบี้ยวๆเอียงๆไม่เท่ากันอะไรเงี้ยไม่เท่าเส้น ไม่สวยนะครับเป็นแปลกๆเพื่อนแล้วก็ตะไบซะนะครับแต่งทรง นะครับเอาให้มันได้นะครับให้มันสวยให้มันดีให้มันโอเคนะครับที่เรา ดูนะครับตรงไหนไม่ได้แล้วก็ ทำการตัดแต่งนะ ตรงมุมเงี้ยครับ ค่อยๆถูไป ถูตัดแต่งไป เมื่อมาถึงช่วง ขอบจั่วนะครับ ผมจะใช้ สามเหลี่ยมนะครับแทงนะครับเนี่ยช่วงเนี้ยเนี่ยช่วงคอของหูห่วง ครับ ผมจะใช้สามเหลี่ยมแทงนะ เพราะว่ามัน จะเข้ากับล็อกพอดีนะครับ มันจะเข้ากับมุมพอดีเลยนะครับ ให้เอาสามเหลี่ยมแทงนะครับ เห็นไหมฮะ แต่งทรงเริ่มใกล้จะได้แล้ว นะครับ แต่งต่อไปครับ อันนี้จะเป็นผมทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ผมจะแต่งเลยนะครับ ก็มันจะมี บางจุดนะครับที่น้ำยาจะเป็นขุยๆหน่อย นะครับ เวลาแต่งมันก็จะแต่งยากนิดนึง นะค่อยๆแต่งไปนะครับ ถ้าเป็นขุยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราแค่แต่งนะครับ เราแค่ปาดไปเฉยๆนะครับ เราไม่ได้ จี้เยอะนะครับ เราไม่ได้จี้เยอะ ก็เมื่อเราแต่งด้านหน้าเสร็จนะครับ เราก็พลิกกลับไปแต่งด้านขวาด้วยนะครับ เพื่อให้มันเท่ากันนะครับ แล้วก็ดูทรงนะครับ ดูทรงให้มันเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ผม ทิ้งไว้แค่ 15 นาทีนะ มันอาจจะเป็นขุยช่วงหัวนิดนึงนะครับ ช่วงหัวน้ำยามันยังไม่แห้งสนิทดี ก็คือว่าถ้าตรงไหนมันเป็นขุยๆอ่ะ ให้สังเกตไว้เลย เพราะว่าน้ำยามันไม่แห้งสนิท มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปตกใจ ครับ ถ้างานด่วนต้องเจออยู่แล้ว ถ้าเป็นงานด่วนแบบลูกค้านั่งรอ มีโอกาสเจอสูงนะ แบบแต่งปุ๊บนั่งรอเอาเลย มีโอกาสเจอน้ำยาไม่แห้งนะ เป็นทุกคนนะ มันแล้วแต่เทคนิคแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ อันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะฮะ ของผมเป็นของผมทำเองนะครับ ก็ผมเลย ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เรื่องที่มันเป็นขุยๆ เดี๋ยวผมจะมาชี้จุดว่ามันเป็นขุยๆตรงไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาถูขอบข้างๆนะว่ามันยังมีรอยอยู่ ผมก็จะใช้ตะไบลูบอย่างนี้เลยนะครับ ลูบอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าลูบอย่างนี้มันจะเสมอกันหมดนะครับ มันจะเสมอกันหมด มันจะไม่ว่องไม่แหว่ง ไม่ว่องไม่แหว่ง นะครับ ส่วนตัวผมทำอย่างนี้นะ ต่อมาเมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำการเอากระดาษทรายไปจุ่มน้ำมาขัดนะครับ ก็ไล่เบอร์เช่นเคยนะครับ 320 600 800 แล้วก็เบอร์พัน นะครับ แต่ของผมเหมือนผมจะไม่ได้ใช้เบอร์ 600 นะ ผมก็จะข้ามไปใช้เบอร์ 800 แล้วก็เบอร์พันเลย นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความละเอียดนะครับ ถ้ายิ่งละเอียดเยอะแล้วก็ยิ่งใช้กระดาษทรายเยอะนะครับ แล้วแต่งานเราด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เมื่อเราขัดนะครับไล่เบอร์ถึงเบอร์พันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาตรวจเช็คดูนะข้างๆนะครับว่า เนียนหรือยังนะครับถ้าเนียนแล้วไม่มีรอยขีดข่วนแล้วเราก็ทำการปัดเงานะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาปัดเงา โอเคนะครับวิธีการก็คือเราจะปัดจาก เขาเรียกอะไรนะขัดหยาบก่อนจะเป็นสีแดงนะครับเมื่อเราขัดหยาบสีแดงเสร็จแล้วถึงจะไปขัดเงาสีขาวนะครับเพื่อลบรอยขนแมวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันใสเนียนยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยครับเราก็ค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆปาด แล้วก็ดูไปด้วยนะครับทำไปด้วยดูไปด้วยทำไปด้วยดูไปด้วยนะฮะอย่าจี้นานมากนะครับอย่าจี้นานมากบางจุดจี้ได้บางจุดจี้ไม่ได้ครับถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเราอย่าเพิ่งจี้เลยนะครับเรา ทำไปก่อนนะฮะ ปัดเงาวนไปก่อนนะปัดเงาวนไปก่อน นะฮะเห็นไหมฮะเมื่อปัดเงาวนไปแล้วนะครับเราค่อยมาเช็คดูอีกทีนึงตรงไหนมันยังไม่ดียังไม่สวยแล้วก็ไปปัดเพิ่มนะครับอย่างนี้ดีกว่านะครับอย่าไปจี้ถ้าจี้มันพลาสติกมันจะละลาย นะมันไม่ได้ละลายหรอกมันจะแหว่งมันจะกินพลาสติกไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะทำไปดูไปนะเห็นไหมถ้าเกิดตรงนี้มันยังไม่ดีนะเราก็จิ้มใหม่แล้วก็กลับมาดูใหม่จิ้มใหม่ทำอย่างนี้ดีกว่านะครับ ปลอดภัยสุดนะปลอดภัยสุดเนี่ย ตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยครับตามซอกคอตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ใช้ข้างๆจี้จี้จี้อย่างนี้เอานะครับผม ค่อยๆแต่งไปมันจะเข้าได้นะครับมันจะเข้าได้ ฝั่งของปัดเงาสีขาวก็ทำเหมือนกันนะครับเมื่อเจอซอกเจอมุมแล้วก็ใช้ช่วง ไอ้ที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับของผ้าปัดนะครับปัดไปได้เลยนะครับ อันนี้พูดถึงไว้นะครับแล้ว ตอนนี้แล้วก็ นับมาเช็คดูนะครับได้แล้วนะครับได้แล้วเราก็ทำการไปปัดเงาสีขาวก็นี่แหละครับ มันก็จะไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับก็ค่อยๆเห็นไหมฮะค่อยๆไล่ไปตามทรงเลยนะครับเนี่ย ก็จะเงาเข้าไปเองนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็นี่จี้มันหน่อย นะครับแล้วก็เช็คดูนะครับมองดูถ้ายังไม่ได้เราก็ทำต่อนะเอาให้ใส่เท่าที่เราถูกใจเลยนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ทำการเช็คดูนะครับเช็คดู ครับเช็คดูว่า เนียนหรือยังใสหรือยังนะครับเพราะมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เราก็เช็คดูถ้าเกิดว่าโอเคใสแล้วนะเนียนแล้วนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเราก็ ทำการนะครับทำการเช็คดูอีกทีนึง ไปชโลมนะครับไปชโลมสเตคีนนะครับเพื่อที่ ชโลมทิ้งไว้นะเพื่อที่มันจะได้ไปขัดคราบไข่ปลาวาฬคราบอะไรออกสกปรกออกนะครับ ก็ ไปชโลมกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเจาะห่วงแป๊บหนึ่งนะผมลืมเจาะห่วง โอเคครับเราก็ได้เจาะห่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเจาะห่วงเราก็เช็คดูว่าห่วงรูห่วงที่เราเจาะนะมันตรงหรือเปล่า นะครับตรงหรือเปล่า ก็เช็คดูนะครับหน้าหลังนะครับ เมื่อโอเคแล้วได้แล้วเราก็นำสเตคีนมาชโลมนะครับแล้วก็ทิ้งไว้15นาที20นาทีก็แล้วแต่นะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับยาวๆนะครับทาให้ทั่วนะครับตามซอกตามมุม จะได้ออกให้หมดนะครับคราบสกปรกนะครับพวกคราบไข่ปลาวาฬคราบ หลายๆอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ